สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ ขอต้อนรับพี่ๆเยาวชนทุกท่านนะครับ เข้าสู่รายการ ห้า นาทีสาระดีๆกับพี่บัณฑิตครูอาสานะครับ พี่เอ็กซ์นะครับ บัณฑิตครูอาสารุ่นที่สี่ครับ
สวัสดีค่ะ เมนูค่ะ เยาวชนสร้างชาติรุ่นที่หกค่ะ
ว้าว วันนี้นะครับผมเราก็ได้มาพบกันในรูปแบบใหม่นะครับพี่เมนิวนะครับผม ซึ่งต้องเท้าความก่อนว่าวันนี้นะครับผมเราสามารถติดตามพวกเราได้จากช่องทางไหนพี่เมนิวบอกเขาหน่อย
ช่องทาง YouTube Channel NBI Youth Club ค่ะทุกคน
เอแล้ววันนี้นะครับผมก็เดินทางมาถึง อี พี ที่ห้าแล้วนะครับผมเท้าความก่อนจาก อี พี ที่แล้วนะครับผมก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับการเรียนยังไงให้เข้าใจในห้องเรียนในช่วงออนไลน์นี้ใช่ไหมครับและในสัปดาห์นี้โอ้โหดีมากๆเชื่อว่าพี่เมนิวหรือว่าพี่เอ็กซ์เองเนี่ยต้องคิดถึงแน่เลยนั่นก็คือค่ายอาสา
โอ้โหค่ายอาสาบอกเลยว่าอยู่บ้านมานานมากแล้วคืออยากออกค่ายจากเมื่อก่อนที่เราแบบทำนู่นทำนี่ตลอดเวลาใช่ไหมพี่เอ็กซ์ตอนนี้คิดถึงมากๆเลยค่ะ
ถูกต้อง ถูกต้องวันนี้ก็เลยนะครับผมนำสาระดีๆนะครับผมซึ่งเป็นสาระดีๆจากพี่บัณฑิตครูอาสามาเสิร์ฟให้กับพี่ๆเยาวชนทุกคน วันนี้พี่บัณฑิตครูอาสาที่จะมามอบสาระดีๆให้นั้นนะครับผมเป็นพี่บัณฑิตครูอาสาที่จบจากมหาวิทยาลัยพระจอมเกล้าพระนครเหนือนะครับผมคณะวิศวกรรมศาสตร์สาขาวิศวกรรมการผลิตนะครับผมพี่คนนั้นนั่นก็คือพี่บุตรีนั่นเอง
โอเคค่ะ ก่อนที่จะไปฟังกันนะคะ ทุกคนอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง YouTube Channel นี้กันด้วยนะคะ แล้วใครที่มีคอมเมนต์ อยากจะเจอรุ่นพี่คนไหนอยากฟังอะไร หรือว่าคลิปนี้เป็นยังไงก็อย่าลืมให้คอมเมนต์ใต้ข้างล่างนี้ด้วยนะคะ
ถูกต้องนะครับงั้นเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับผมเราไปชมกันเลยนะครับผมไปเลย
สวัสดีครับ พบกับช่วง ห้า นาทีสาระดีๆ กับพี่บัณฑิตครูอาสานะครับ สวัสดีครับ พี่บุญลีนะครับ บัณฑิตครูอาสารุ่นที่ หก นะครับผมประจำกรุงเทพมหาวิทยาลัยระดับอุดมศึกษานะครับ หลายคนอาจจะเคยดูสาระดีๆจากพี่เกี่ยวกับความดีเก่งกล้าในการออกค่ายอาสาหรือทำกิจกรรมเพื่อสังคม ไม่ว่าเราจะมีทักษะอะไรหรือว่า skill อะไรในการทำนะครับ แล้วเราทำสิ่งนั้นเพื่อสังคมส่วนรวม มันก็จะเกิดการ action ที่มีประโยชน์มากๆนะครับทำให้เราเป็นคนดี เพราะว่าคนดีคือคนที่เห็นแก่ส่วนรวมมากกว่าส่วนตนถูกต้องไหมครับ อย่างเช่น ทักษะของพี่จำได้ไหมที่เราเรียนมานะครับทักษะของช่างอ่ะกลึงไสตะไบกัดเจาะกลยนเชื่อมนะหลายคนอาจจะเคยได้ยินดีนะฮะแน่นอนที่สุดครับสิ่งเหล่านี้ในช่วงสถานการณ์โควิดเป็นอุปสรรคอยู่แล้วครับผมเนื่องจากการรวมตัวสิ่งต่างๆ มีความจำกัดในการออกค่ายอาสามากนะครับพี่บุรีมีปัญหาเหมือนกันเพราะว่าเรา plan กับทีมงานว่าเราจะออกค่ายอาสาเดือนละอย่างน้อยหนึ่งครั้ง ก็ต้องพักไว้ก่อนนะครับเพื่อให้สถานการณ์มันดีขึ้นวันนี้นะครับพี่มีสี่เคล็ดลับที่จะทำให้พวกเราสามารถยังทำความดีได้ยังออกค่ายได้ในช่วงโควิดแบบนี้มาดูกันว่าคืออะไรข้อที่หนึ่งคือการที่เราศึกษาขอบเขตของมาตรการที่ออกมาดีๆว่ายังสามารถทำให้เราออกค่ายอาสาได้อยู่ไหมจะมีขอบเขตอยู่ครับเช่นไม่เกินห้าคนสิบคนยี่สิบคนจังหวัดไหนมีความสุ่มเสี่ยงก็เลี่ยงจังหวัดนั้นไปก่อนเราก็จากที่เราเคยทำค่ายในระดับห้าสิบคนหนึ่งร้อยคนก็ลดสโคปลงเหลือไม่เกินยี่สิบคนเหล่านี้เป็นต้นก็ยังสามารถทำให้เราทำกิจกรรมค่ายอาสาได้อยู่เหมือนเดิมประการที่สองคือการที่เราทำกิจกรรมในรูปแบบอื่นๆที่เราพอจะสามารถทำได้ในสถานการณ์แบบนี้เช่นการเปิดรับบริจาคการทำแมสการทำอะไรที่ไม่ได้ออกไปนอกพื้นที่หรือว่าทำสิ่งต่างๆที่เรายังถนัดแล้วก็ทำในพื้นที่ได้ทำกับเพื่อนๆในกลุ่มปิดได้คือแทนที่เราจะออกไปแต่เราทำกิจกรรมอื่นๆที่อยู่กับบ้านก็ทำได้เก็บตัวอะไรต่างๆนะครับก็สามารถที่ยังทำกิจกรรมเพื่อสังคมตรงนี้ได้อยู่ประการที่สามคือการพัฒนา skill ตัวเองนั่นเองนะครับผมแม้เราอาจจะออกไปไม่ได้แม้เราอาจจะติดต่างๆนะครับแต่เรายังสามารถพัฒนา skill ของเราได้อยู่นะครับเช่นเรารู้อยู่แล้วว่าหน้างานเราจะต้องทาสีเราจะต้องเชื่อมเหล็กเราจะต้องตัดไม้เราจะต้องทำอาหารช่วงนี้ก็ฝึก skill เหล่านี้ไปก่อนนะครับอยู่บ้านก็ทาสีที่บ้านไหมอ่ามีอะไรที่ต้องตัดเหล็กเชื่อมเหล็กต่อไม้ตอกตะปูซ่อมนะครับรวมถึงทำครัวทำอาหารเหล่านี้เป็น skill ที่ใช้ในค่ายหมดเลยแต่เกิดภาวะแบบนี้เราก็ยังสามารถ skill up ฝึก skill ตัวเองที่บ้านก็ได้นะครับผมก็ยังสามารถพัฒนาตัวเองได้อยู่ประการที่สี่สุดท้ายคือการขัดเกลาความคิดและอุดมการณ์ดีๆของเรากับพี่บัณฑิตครูอาสานั่นเองนะครับผมโดยการศึกษาเรียนออนไลน์เข้าฟังไลฟ์บ่อยๆนะครับรวมถึงเข้าฟังอบรมต่างๆที่พี่ๆบัณฑิตครูอาสานั้นได้มีโอกาสจัดเตรียมมาให้เราอย่างดีสิ่งเหล่านี้จะทำให้เรายังมีอุดมการณ์ในการสร้างชาติต่อไปนะครับผมแม้สถานการณ์แบบนี้ค่ายอาสาดูมีความจำกัดดูเป็นไปไม่ได้แต่เชื่อว่าอุดมการณ์ของพี่ๆทุกคนนะครับจะเหนียวแน่นมากพอที่จะหาวิธีการออกไปทำดีเพื่อสังคมได้อยู่เสมอนะครับพี่บุรีก็จะแผนออกไปเหมือนกันนะครับภายในอีกไม่นานนี้นะครับก็ติดตามกันได้นะครับผมและความสำคัญในการออกค่ายอาสานะสิ่งสำคัญเลยคือการสิ่งที่เรานั้นได้นำความรู้ทักษะที่เรามีทำเพื่อประโยชน์ส่วนรวมเราได้ลงไป action จริงเราไปใช้ทักษะความรู้ความสามารถที่เรามีนะครับเพื่อสังคมส่วนรวมนั่นก็คือคนเก่งนั่นเองถูกต้องไหมครับคนเก่งก็คือคนที่ใช้ความรู้ความสามารถที่มีทำเพื่อสังคมส่วนรวมสิ่งเหล่านี้จึงมีความจำเป็นมากและยิ่งเราออกไป action จริงมันเกิดเป็นรูปธรรมมันเกิดเป็นโปรไฟล์มันเกิดเป็นแรงผลกระทบที่ Impact ออกไปทำให้เห็นภาพชัดเจนเนี่ยครับคนเก่งสร้างได้แน่นอนนะครับผ่านกิจกรรมค่ายอาสาจึงมีความจำเป็นและสำคัญอย่างยิ่งเลยนะครับผมสุดท้ายนี้ขอบคุณทุกคนนะครับที่ติดตามสาระดีๆจากพี่ๆบัณฑิตครูอาสานะครับผมสวัสดีครับ
ว้าว อืมสุดยอดมากเลย
โอ้โห ใช่แล้วล่ะค่ะ
ครับผม
ก็ได้เรียนรู้แบบว่าทักษะการออกค่ายนะคะ เตรียมตัวไว้ก่อนในช่วงออนไลน์แบบนี้ค่ะพี่เอ็กซ์
ถูกต้องนะครับพี่เบนิวโอ้โหนึกแล้วเนี่ยอยากให้ประเทศเปิดไวๆจังเลยเราจะได้ไปออกค่ายอาสากันแล้วครับผมยังไงก็สำหรับ อี พี นี้ก็เรียกได้ว่าเป็น อี พี ที่ได้สาระความรู้มากและสมมุติว่าถ้าพี่ๆเยาวชนคนไหนนะครับผมอยากให้พี่บัณฑิตครูอาสาท่านไหนนะครับผมมาแชร์สาระดีๆก็สามารถคอมเมนต์ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับบอกชื่อมาเลยอยากให้ใครมานะครับเดี๋ยวเราจะไป เสาะหาเอ้ยไม่ใช่สรรหา นะครับผมโอเค ครับผมวันนี้ก็ จบลงไปแล้วนะครับก็สามารถติดตามพวกเราได้นะครับผมรายการห้านาทีสาระดีๆจากพี่บัณฑิตครูอาสาในช่องทาง YouTube นี้นะครับผมเวลา หกโมงเย็นทุกวันอาทิตย์นะครับผมอย่าลืมนะครับผม ยังไงก็ให้พี่เมนิวบอกเขาหน่อยว่าต้องทำยังไงนะกดอะไรนะ
ค่ะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะคะ แล้วก็คอมเมนต์มาได้เลยนะ อยากคุยกับใคร อยากได้สาระแบบไหน พิมพ์มาได้เลยค่ะ
อ่านะครับผมยังไง อี พี นี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนยังไงไว้พบกันใหม่ อี พี หน้านะครับผมยังไงวันนี้พี่เอ็กซ์กับพี่เมนิวขอกล่าวคำว่าสวัสดี
สวัสดีค่ะ
ครั บ บ๊ายบาย